วิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ EURUSD สกุลเงิน EURUSD เรามองว่าตลาดนั้นมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เราให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดหนึ่งสามสี่เจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสามแปดเก้าหนึ่ง เราจะรอสัญญาณขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เมื่อราคาแท่งเทียน เอช หนึ่ง ขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell เราจะ sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดเก้า ที พี ที่ สอง อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสองแปดแปดหก โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสามเก้าแปดหก ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ EURUSD